เอาละครับวันนี้อยู่ผมเดวิดนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม GTA SAN ANREAS นะฮะ วันนี้ก็ ไม่มีคลิปจะลงก็เลยเล่นเกมนี้แทนนะ <laughs> ดูสิครับเปิดมามันก็ติดดาวซะแล้วโถเอ้ย ตอนนี้ตำรวจไล่อยู่ด้วย ต้องหนี อย่างเดียว หยุดนะคุย นี่ หยุดทำไม ไม่หยุด มีปัญหาหรือไง ล่ะตอนนี้เราต้อง โอ้โหโอ้ โอ้ impossible เป็นไปไม่ได้ที่เราจะหลบพ้น โอ้เมื่อกี้เกิดไปแล้ว impossible สุดๆ ต้องหลบหนีตำรวจตอนนี้2ดาวแล้ว เผลอไปชนตำรวจเข้าป้า โอ้โอ้โอ้พลิก พลิก พลิกเลยรถพลิก เฮ้ย ปืนหนึ่งกระบอกก็ช่วยอะไรไม่ได้ต้องวิ่งหนีอย่างเดียว เฮ้ยหยุดยิงแล้วนะ หยุดยิงได้แล้ว โอ้โหไปชนข้างหลัง ชี้นี่ตำรวจเฮ้ย ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้อย่างแรง ต้องหนีอย่างเดียวแหม ใครไปสู้วะดูเลือดสิ โอ้ เงินก็มีแค่60,000จะไปสู้อะไรเขาได้ ปืนก็แพงแพงธุรกิจก็ไม่ดี ธุรกิจก็ไม่ดี โถ่เอ้ย ร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างหน้าแล้ว กำลังจะรอดแล้วฮ่าฮ่า อ๋อเสร็จสักที กว่าจะเสร็จนานมากๆคราวนี้แหละไปหาเงินดีกว่า 60,000ไม่พอใช้จริงๆนะ ไปทำงานดีกว่าเงี้ย นายถึงที่หมาย
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
เงี้ย ไอ้เหี้ยหัวโล้นไม่เล่นเพย์2สุดเจ็ด สมัยนั้นมีเพย์2ด้วยเหรอ
Why don't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses.
เฮ้ยเสียไปแล้ว
No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Your success will be rewarded, Mr. Johnson.
ไอ้สัตว์เอ้ย บอกทำงานร่วมกัน ให้กูโซโล่อีกแล้ว แหม ชอบจริงๆกูชอบจริงๆเลยโซโล่เนี่ยฮะ ชอบมากๆเลยนะการลุยเจียวเนี่ย เอาล่ะขอตัดนะครับ งานถึงที่หมายสักทีนะ โอเค ฮะ เฮ้ย เพื่อนเอ้า ศัตรู เชี่ยนี่ศัตรู นี่หว่า เอายิงยิงยิงแล้วนะกูยิงคืนบ้างแล้วกูมึงตายแล้วกูยิงคืนนะ ต้นไม้ก็ต้นตรงใหญ่มึงไปโดยวิ่งชนทำไมวะฮะ ขับชนเฉย นี่ มึงอย่าซ่ากับดีเจนะเว้ย กูซีเจนะเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้พูดว่าดีเจสัตว์ <laughs> ไง ไม่มีใครขับรถเก่งเท่าฉันอีกแล้วโอ้ พูดไม่ขาดคำโถ่เอ้ย เวนเอ้ย ไม่น่าพูดเลยหรือเปล่าเนี่ย จะดูข้างหลังดูยังไง โอ้มันยิงรัวๆเลยโอ้ยเชี่ยนี่อย่านะ จริงนะ รถแม่งเต้าเต่าเอารถยี่ห้ออะไรไปกูเลยฮะ ไอ้เชี่ยได้รวยซะเปล่าดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย คือ อุ้ยดิบ ยิงแม่ง ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้โอ้ย โอ้โอ้โอ้โห เลี้ยวเลี้ยวโอ้ย การเลี้ยวอะไรกันนี่ นี่มันการเลี้ยวอะไรกันนี่ โอ้โห มันบอกให้เลี้ยว โอ้โห อ้าว เสียงเกมหาย ตายละ มีแต่เสียงพูด คือไม่ใช่อะไรครับผมอัดไว้ แล้วโปรแกรมอัดไม่ดี โปรแกรมอัดมันเก็บเสียงภายในไม่ได้ ผมจะมันเก็บเสียงภายนอกไม่ได้เก็บเสียงได้แค่ภายใน โคตรทุนตีนเลย คือต้องอัดคลิปแล้วก็มาพากย์เองนี่แหละ เป็นอย่างนั้นนะฮะ เพื่อจะได้เสียงเกมด้วยแล้วก็ เสียงผมอธิบายด้วยประมาณนั้น <laughs> แย่ชะมัดยากเลย เสียงเกมก็หาย เสียงพูดก็แบบกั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 บ อ๋อ มึงไม่ตีไฟเลี้ยววะอินเจนี่ ถ้าอยากให้ตีไฟเลี้ยวก็ต้องไปลงมอดอีกโอ้ ไม่อยากลงมอด โอ้ถึงจุดหมายแล้วนี่ไง โอเค ภาค แบบนี้แหละ น่าเบื่อ ฮะ อยู่โอเค โอเคแม่งอะไรอ่ะดูสภาพรถหน่อยไหม ดูสภาพรถ โอเคตรงไหนฮะ 8,000 ยอมใจ โอเคบ๊ายบาย เอาละฮะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า